เราจะเห็นว่าหลังจากมีการปรับครม.รอบล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับพลเอกดาพงษ์เนี่ย
อืม
นะฮะเอ่อท่านท่านแจ้งเลย
ค่ะ
ว่าอยากจะให้ลดชั่วโมงเรียน
อืม
ของเด็กๆนะครับเอ่อเห็นบอกว่าจะให้เด็กเลิกกันที่
ค่ะ
สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น
ค่ะบ่ายสองโมงค่ะ
หรือบ่ายสองโมงนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็จะต้องหากิจกรรมเสริมให้เด็กๆทำนะครับไม่ว่าจะเป็นทำการบ้านการสอนพิเศษหรือการที่ให้เด็กมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอะไรมากขึ้นซึ่งเราก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วโครงการของทางกระทรวงสาธารณสุขหรือสำนักงานคณะกรรมการและยาตรงนี้เป็นชุดความรู้ที่ให้เด็กได้มีความสนุกสนาน
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ก็อย่างที่บอกว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้เน้นในเรื่องของการเลคเชอร์หรือการให้ความรู้ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว
อืม
นะครับเรามีทั้งในเรื่องของเกม
ค่ะ
นะครับเราเป็น Interactive Multimedia
อืม
นะครับเราพัฒนาเกมขึ้นมานะครับแล้วใส่ในแอปพลิเคชัน
ค่ะ อืม
ใน iPad นะครับในในตรงนี้เด็กสามารถเรียนรู้ควบคู่กับความสนุกสนานได้ตรงนี้เราก็ถือว่าถ้าหากโครงการปีห้าเก้าประสบความสำเร็จในวงกว้างนะครับเราก็อาจจะต้องทำความร่วมมือนะครับหรือประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าอยากจะให้บรรจุ
ค่ะ
หลักสูตรการเรียนรู้ตรงนี้เข้าไปในหลักสูตรการศึกษาของสถานศึกษาทั่วประเทศต่อไป
คุณผู้ชมคะได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องโภชนาการนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนและที่ผ่านมาล่ะคะคุณอาจจะละเลยหรือไม่สนใจมันแต่ก็ยังไม่สายค่ะที่คุณผู้ชมนะคะจะสามารถสร้างแล้วก็ปลูกฝังให้กับลูกหลานของคุณนะคะรับประทานในสิ่งที่มีประโยชน์และที่สำคัญค่ะถือว่าเป็นการสร้างรากฐานให้กับเยาวชนตัวน้อยๆที่จะเติบโตเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศชาติในอนาคตต่อไปค่ะ